วิ่งตามตูดรถหกล้อนะคะ รถหกล้อเนาะเป็น วิ่งตามตูดรถหกล้อ ดูนะคะ ดูเลยค่ะ กลัวรถหกล้อหนีนะคะ กลัวเขาไม่รับนะคะ น้องกลัวเขาไม่รับนะคะ วิ่งนะคะ จูบตุดหางชี้เลยนะคะ รีบค่ะ รีบนะคะ กลัวรถหกล้อหนีนะคะ น้องวิ่งตามตูดรถหกล้อนะคะ ดูนะคะ กลัวไม่ทันรถหกล้อนะคะ เห็นรถหกล้อมารีบวิ่งเลยนะคะ ดูโมแฮนะคะ วิ่งตามตูดรถ <laughs> นี่ค่ะรถหกล้อนะคะ เขาจำได้นะคะจำรถตัวเองได้นะคะขั้นได้ยินเสียงติดเครื่องนะคะ น้องจะวิ่งตามเลยนะคะ กลัวรถหนีนะคะ กลัวรถหนีกลัวไม่ได้ขึ้นนะคะ ฝากแม่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับน้องโมแฮด้วยนะคะไลฟ์หน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ